ซูมดาราวอร์ดวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ ยินดีมากๆเลยฮะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทางซูมดาราได้เชิญเราแล้วรู้สึกว่าเป็นงานใหญ่
อืม
งานแบบครั้งแรกของซูมดาราด้วยก็รู้สึกว่า ยิ่งใหญ่มากๆเห็นเมื่อกี้เข้าไปตรงเวทีแล้วเป็นเวทีที่ใหญ่มากๆแล้วก็ดูรู้สึกตื่นเต้นมากๆตอนนี้ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยฮะ
ของพี่ซีมีชื่อ
ใช่ ใช่ใช่มีมีเข้าชิงสองรางวัลครับผมเป็นรางวัลหุ่นดีหน้าซูมกับคู่ฟินซิปเปอร์ครับ
เออคาดหวังเราเราต้องมาอยู่ใน
คาดหวังไหม เอ่อ นิดนึงฮะนิดนึงเราก็ เราก็ทำเต็มที่ พูดมันตื่นเต้นนะพี่เพราะเราไม่เคยมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ถูกเข้าชิง
อืม
ขนาดนี้มาก่อนถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยฮะ
อืมเดี๋ยวเข้าไปลุ้นเอาเนาะ
เข้าไปลุ้นฮะตอนนี้ตื่นเต้นมากๆฮะ
เอออ่ะตอนนี้
<laughs> แค่เข้าชิงก็รู้สึกดีใจแล้วฮะ
ตอนนี้เรามีถ่ายทำอะไรอยู่บ้างเอ่ย
ตอนนี้ก็มีผลงานอ่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งครับของทางอ่า เอ เอส Play ครับผมน่าจะ on ไปอ่าปลายธันวาครับผมก็จะเริ่ม on แล้วเพราะว่าอีกประมาณ สี่ห้า คิวจะปิดกล้องแล้วครับผม
อ๋อครับเรื่องนี้เป็นไง character เปลี่ยนแตกฉีกไปอะไรกับเดิมอืม
โอ้ยเปลี่ยนเลยเป็นเป็นอีก character หนึ่งเลยฮะก็จะเป็นมุมอีกเอ่อน่ารักน่ารักฮะเป็นแบบแนวเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับการกินเกี่ยวกับแบบกลุ่มเพื่อนแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาครับผม
อืม อืมคือคือเราต้องทางไงการกินคือเป็นนักกินหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอหรือ
อารมณ์เหมือนแบบกินข้าวคนเดียวไม่ได้เป็นปัญหายิ่งใหญ่ใช่เดี๋ยวรอติดตามกันเพราะว่าตอนนี้เริ่มเริ่มจะปล่อยตัวนักแสดงมาละแต่ที่จริงทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามีใครบ้างเพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันฮะ
อ๋อ เออ เออดราม่าหนักหรือยังไงมันฉีก
ผมว่า
ดูกินข้าวคนเดียวไหมนะอืม
มีมีมีครบรสมีทั้ง comedy ดราม่าน่ารักอะไรเงี้ยครบรสครับ
อืม
ชื่อเรื่องยังไม่คอฮะเลยบอกยังไม่ได้ฮะ
อ๋อก็เดี๋ยวเราไปลุ้นชื่อเรื่องอีกทีเนาะ
<laughs> ใช่ครับผม
อืม
อย่างซีรีส์วายหรืออะไรอย่างนี้จะมีบ้างไหมคะเพราะปีหน้าเห็นหลายๆคนเปิดโปรเจกต์มาปังหมดเลย
โอ้โห
อืม
อันนี้อันนี้ยังยังไม่ได้คิดเลยฮะเพราะว่าตอนนี้เราก็ปีหน้าก็จะมีเป็นของเอ่อกับทางเชงครับผมที่เราได้ร่วมงานกับดารารุ่นใหญ่ของพี่เป้กับพี่พีคครับผมก็เล่นเป็นเอ่ออะไรอ่ะพี่ คนเลี้ยงของพี่พีคอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นใช่
ก็คือไม่
จากทางเชง
อีกแบบหนึ่ง
ไม่มีแบบหนึ่งแล้วไม่ได้เป็นวายเป็นอะไร
เป็นเป็นอ่าหุ่นอ่าเป็นวัยรุ่นแซ่บๆเลยฮะใช่
อืมแซ่บๆคือ
เพราะว่าได้ถ่าย teaser ไปแล้วฮะเป็นละครชื่อเรื่องว่าเพลงบินใบงิ้วครับผม
อ๋อ
ก็ฝากติดตามด้วยของทางช่องเชงนะ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าไม่รับวายเลยปกติถูกไหมคะมีอันไหนมาสนใจก็รับนี้
อ่าอนาคต ถ้าสนใจในตัวบทบาท character เราก็น่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันครับต้องดูบทบาทนะตอนนั้นครับ
อืม เออ ปีหน้างานของพี่ซีจะเป็นยังไงครับมันแน่น
อ่าก็รอทางซูมดาราหางานให้ผมฮะ
<laughs> เออ
<laughs> ก็เราเราเราอ่ะเป็นคนทำงานเต็มที่อยู่แล้วเราก็อยากลุยเรื่องงานแสดง ให้แบบได้หลายบทบาทได้หลายหลาย
อืม
character อะไรเงี้ยเราได้ฝึก skill ของตัวเองขึ้นไปอีกเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายังเรียกว่าตัวเองเป็นนักแสดงเต็มตัวยังไม่ได้เพราะว่าเราประสบการณ์อย่างน้อยเราผ่านมาแบบไม่กี่เรื่องอ่ะเอออยากเล่นให้ หลายบทบาทให้มากกว่านี้ฮะ
อืม
อืมอยากเป็นแบบพลิกไม่เหมือนกันเลยสักบทบาท
จริงๆ มันท้าทายนะเพราะว่าบทแต่ละเรื่องเนี่ยไอ้ที่ on ไปธันวากับเพลงบินใบงิ้วเนี่ยก็เป็นคนละ character เราก็รู้สึกว่ามันท้าทายเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่ามันมันมีอะไรหลายๆอย่างมากเพราะเรารู้สึกเหมือนกันว่า
ค่ะ
เราต้องฝึกเพื่อที่จะได้แบบเป็น character นั้นๆได้แบบมากที่สุดให้คนเชื่อมากที่สุดอะไร
ค่ะ อย่างพี่อย่างพี่ซีหลายๆคนรักมากๆเลยจากซีรีส์วายนี้คือถือว่าเราก็ไม่ได้ปิดกั้นใช่ไหมถ้าเกิดในอนา คตมีอะไรอย่างนี้
อ่าไม่ได้ปิดกั้นครับไม่ได้ปิดกั้นเพราะว่าเราเราเคารพในซีรีส์แล้วก็ตัวละครมากๆครับเพราะว่าเราตั้งใจทำให้ทุกคนแบบ เอ่อทำเต็มที่ให้ทุกคนแบบดูแล้วรู้สึกมีความสุข happy ไปกับเราเหมือนที่เราแสดงเราก็มีความสุขที่ happy ไปกับมัน
แค่ลองให้มันหลากหลายดีกว่าเนอะ
ใช่ใช่ เราไม่งั้นจะอยู่กับที่ฮะเราต้องแบบ up ขึ้นไปอีกฮะ
โอเค
<laughs> สู้ๆฮะอันนี้ให้กำลังใจตัวเองนะที่บอก
อ่ะ ขออนุญาตถามกับพี่เซ้นต์ก็คือเหมือนอ่ะ
<laughs> ครับ ครับน้องเซน
วันนี้ก็ มาด้วยแต่ว่าเหมือนแบบ
อ่าครับ
เราจะแบบ
อ๋อเห็นเห็นน้องน่าจะติดงานครับเพราะว่ามีงานอยู่น้องน่าจะกลับไปก่อนเมื่อกี้เห็นเดินพรมแดงอยู่เหมือนกัน
เออหลังจากที่ทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์ไปมันมีการไปคุยหรือไปตกลงไปอะไรกันเรียบร้อยเลย
เมื่อวานอ่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันครับเพราะว่าเมื่อวานเราก็ร่วมงานกันปกติเพราะว่าเราก็เมื่อวานไลฟ์มีเดนกันปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
อืมซีเรียสไหมบางคนแบบว่าเอออาจจะโยงไปแบบว่าเออมันทำให้คู่เรามีปัญหากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยถูกโยงไปื
อ มคือผมส่วนตัวเราเป็นคนรักสงบมากไม่อยากให้ใครมองตัวน้องเองหรือตัวผมเองหรือว่าตัวแฟนคลับเองให้เข้าใจผิดกันเออเราก็พยายามแบบ safe มากที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ รักกันรักกันดีๆเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบดราม่าอยู่แล้ว
อืม
ไม่อยากให้แบบทุกคนมาเสียความรู้สึกกันอืมอยากให้เข้าใจ
นี่ตอนนี้ได้คุยกันบ้างไหมคะปรับความเข้าใจกันหลายๆคนอาจจะมองว่ามัน
ได้คุยเออได้คุยกันไหมกับเอออะไรกัน
อ่ายังยังคือตอนตอนที่ก่อนที่เราจะไลฟ์มีเดนนะครับเพราะว่าตอนนั้นเรามีร่วมงานกันแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรเพราะว่าเราก็คุยกันปกติตอนนั้นน้องก็ไม่ได้คุยอะไรผมก็ไม่ได้คุยอะไรเราก็คิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะเพราะว่าเราเคยคุยน้องเคยบอกว่าเอ่อถ้ามีปัญหาอะไรจริงหรือว่าต้องการแบบเคลียร์อะไรเงี้ยน้องเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วแล้วเราถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ยเราก็จะคุยตรงๆอยู่แล้วเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้คุยเพราะว่า เราทั้งสองน่าคิดว่าไม่มีปัญหา
อ
อืมืเพราะว่าเราก็
ม
อันนี้เรียกว่า
ทำงานปกติได้
เรียกว่าเป็นการเข้าใจผิดสื่อสารได้ไหม
เข้ากัน
หรือว่าไม่ได้ไม่ได้ติดต่อกัน
อืมเรียกว่าการเข้าใจผิดสื่อสารได้ไหม คนผมคิดว่ามันมันมีหลายมุมมองแล้วมันอยู่ที่ความเชื่อของคนแต่ละคนแต่ ใดๆเราก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจผิดใช่
แต่ก็สามารถร่วมงานกันได้ปกติ
ได้ฮะสามารถร่วมงานกันได้ปกติใช่
แต่ตอนนี้ก็คือแค่ยังไม่ได้ทักคุยกันไม่ว่าง
ตอนนี้ ไม่ได้แบบ
อ่ะเมื่อวานก็ทำงานด้วยกันฮะเมื่อวานลังไลด้วยกันคุยกันเรื่องรถอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
แสดงว่ากลับมาคุยกันแล้วเรา
มาคุยกันแล้วเนาะ
<laughs> คุยกันปกติฮะคุยกันปกติฮะ
ใช้คำนี้ได้ โอเคแฟนคลับสบายใจได้เนาะ
อ๋ออ่ะ สบายใจได้เนาะแฟนคลับ
อ่าสบายใจได้ฮะสบายได้สบายใจได้ฮะ
โอเค